ที่ไหน17นะครับเป็นเรื่องที่ใช้ ระเบิดปิงปองใช่ไหม เขาเรียกอะไรระเบิดปิงปองป่ะ เปี้ยงเข้าไปที่รถไปถูกตัว ขอบประตูหรือขอบหน้าต่าง ขอบหน้าต่างนี่ไงที่มันถึงระเบิดกระจายเข้าไปนะครับก็ทำให้ผู้โดยสารเนี่ยที่อยู่ในรถเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะครับก็
เอาเลยว่าเลย
เพื่อความปลอดภัยของลูกน้องและตัวพวกผมเอง เพราะว่าตอนนั้นมันพวกที่อยู่บนรถมันยิงปืนลงมาก่อนที่ระเบิดจะดังขึ้น เพราะมันเรื่องสถาบันมันรู้อยู่แล้วครับ
เขาไม่กลัวเหรอคะระเบิดมันจะไปถูกประชาชนที่เขาไม่รู้เรื่องด้วย
อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เพราะพวกมันก็มีเยอะจำนวนเยอะ แต่ทำไมไม่โดนพวกมันเลย